ดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เอ้ยยังง่วงอยู่เลย
อะไรอ๋อยังเขาเลิกไปแล้วฮะยังง่วงอีกฮะ
แต่ว่ามันยังง่วงอยู่ครับมันยังง่วงอยู่
ก็ช่วงที่ผ่านมา
เมื่อไหร่บอลโลกมันจะมาเป็นเตะกันแถวบ้านเราจะได้ไม่ต้องดูในตอนทักตีสามเนี่ย
เออใช่เวลาจะได้พอดีกับที่เราควรจะดู
ออกคราวหน้าคราวหน้าแถวญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับ
ฮะ เราก็คงไม่ต้องอดหลับอดนอนดูกันตอนเย็นนะครับ
เพราะมันเป็นกีฬาชนิดเดียวที่ผมเล่นเป็นเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ชอบดูดูเข้าใจคือฟุตบอล
อ๋อแล้วตอนนี้เนี่ยเป็นกีฬาที่ยอดนิยมมากสำหรับคนไทยนะครับคนเตะไม่เป็นก็แหมติดตามกัน
ใช่ ครับ ผู้หญิงก็ดู
ตลอดเลยทีเดียวผู้หญิงดูเยอะวันที่เราสัมภาษณ์โรแบร์โตบาโจปรากฏว่าผู้หญิงทั้งนั้นเลย
ครับ
ไม่รู้มาดูบอลหรือมาดูนักบอลก็แล้วแต่นะครับ
คราวหน้าจะลองเอานักบอลที่หน้าตาน่าเกลียดมาที่ว่า ในห้องส่งผู้หญิงเต็ม
พูดถึงฟุตบอลเนี่ยตอนนี้นะครับมีทีมฟุตบอลอยู่ทีมหนึ่งนะครับเป็นทีมที่ พูดได้ว่าเป็นทีมที่มีนักเตะที่หล่อที่สุดในโลกถ้าคุณบาโจ้แกเสียชีวิตไปซะได้นะฮะ
อืม <laughs> ต้องมีข้อแม้
จะจะมีทีมนี้ทีมนี้จะเป็นนักบอลหล่อที่สุดในโลกผู้จัดการทีมสวยที่สุดในโลก
อืม
เผลอๆเป็นทีมที่มีนักฟุตบอลเยอะที่สุดในโลก
อืม
มีเสื้อผ้ามากที่สุดในโลก
คือทีมนี้ได้ข่าวว่าถ้าจะไปเตะกับใครทีมฝ่ายที่จะเตะด้วยไม่ต้องเตรียมเสื้อผ้า
ครับเขาหาให้ได้
ทีนี้เตรียมหาไปให้ได้ แล้วก็ชื่อเขาก็น่ารักดีครับ
ครับชื่ออะไรครับ
แมงป่อง
แมงปอ
แมงปอ
แมงป่องนี่อีกทีมหนึ่งฮะ
<laughs> หมายถึงนะ
เพิ่งเพิ่งไปลดความจากไปแล้วฮะทีมนั้น
แมงปอล่อคลื่น
แมง แมงปอล้อคลื่น
<laughs>
คุณดำรงจะเปลี่ยนชื่อทีมเขาตลอดเลยนะ
ก็ดูสภาพทีมก็แล้วผมเจอแล้วผมอยากเปลี่ยนชื่อฮะ
บาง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 คนก็เหมือนแมงป่อง
ครับ
นะฮะแต่เอางี้ดีกว่าเรามามาคุยกับผู้จัดการทีมที่ว่าสวยที่สุดในโลกกันดีกว่า นะ
เอาอย่างนั้นเลยนะฮะ
ฮะฮะ
งั้นขอเชิญ
ขอเชิญพบกับผู้จัดการทีมของแมงปอล้อคลื่นครับ ผมเลยจำผิดไปด้วย
โอ้สวยจริงๆ
บอกแล้วว่าสวยที่สุดในโลกสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ สวัสดีครับ
น้องแหม่มคัทลียาแมคกินทอชนะครับและ
และสุริวิภาแมคอินทอชค่ะ
พี่มีมีน้องสาวเพิ่มหรือพี่สาวเพิ่มมาอีกคนหนึ่ง
ได้เสียกับพี่วิลลี่ค่ะ
พี่สะ ว้ายตายแล้ว เดี๋ยวงงหมด
อ้าวอ๋อที่ว่าเป็นนางแบบนี่เป็นแฟนเป็นนางแบบคือคุณนี่เองเหรอ
คือสรุปเราจะถามเรื่องฟุตบอลหรือเรื่องนางแบบ
เอ อทำทำไมถึงได้มานึกมาเป็นผู้จัดการทีมแล้วจะคุมได้เหรอผู้ชายตั้งเยอะตั้งแยะ
จริงๆไม่ไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่จริงๆไปนั่งเล่นกับเขามากกว่า
ไปนั่ง
ไปเชียร์อย่างเดียวจริงๆแล้วค่ะ
เล่น ไปเชียร์เขา แล้วช่วยทำอะไรประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์แล้วก็ ช่วยเก็บเก็บเงินบริจาค
ไม่ได้เป็นคนวางแผนการเล่นจัดว่าใครลงอะไรอย่างเงี้ย
นี่ถามจริงคุณจะมาคุยกันสองคนหรือเปล่าเนี่ย
คุณฝั่งคุณคุณใกล้ใครคุณก็คุยกับคุณดำรงไปสิ
นี่ คุณดำรงอะนะแกก็อายุแบบหน้าอันตรายแล้วอะ
ทำไม
โอ๊ยตายแล้ว
มันตอนนี้มันครบสี่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวมีอีกคนห้าเนี่ยมันจะลำบาก
มันจะผิดใช่ไหม
ใช่
คือคุณดำรงเนี่ยเป็นวัยที่อบอุ่นหนูแหม่มก็หาความอบอุ่นไปก่อนละกัน
อ๋อเหรออ๋อเหรอคะ
เอาทีมชายมาดีกว่า
อ่างั้นเจอ
นะที่ว่าทีมหัวหน้าทีมเป็นคนรูปหล่อ
นักเตะ นักเตะที่หล่อที่สุดในโลกที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับก็มาพบกันเลยดีกว่านะครับนักเตะของแมงปอล้อคลื่นครับหล่อที่สุดในโลก
สวัสดีค่ะ
รายการเรารายการของเราเป็นรายการที่มีคนเชื่อถือมาโดยตลอดนะครับว่าเราพูดอะไร
ก็ก็หลังจากวันนี้ไปเนี่ยเขาก็จะไม่เชื่อเลยแล้ว
พี่พูดไปนี่ผมอายแม่ผมมากเลยนะ แม่ผมคลอดมานี่ทำไงแต่เมื่อกี้พี่ล้อพูดชื่อทีมเราน่ารักมากนะครับแมงปอล่อคลื่น แมงปอล่ออยู่คลื่นอยู่ไหนวะเฮ้ย
ก็แรกแมงป่องก่อนสกอร์เปียน
แมงปองไม่มีถูกเลยนะฮะถ้าที่พูดมาขอบคุณนะฮะที่เอ่อเรียกนะ
นี่เป็นวิธีที่ทำให้ชาวบ้านจำชื่อได้
พี่เขาเป็นมุก
เป็น
เป็น
เอ
มุก
มุก
อ
นะฮะเข้าใจครับ
เป็นมุก
คุณหอยออกมาทำไมครับ
ก็
เออนั่นน่ะสิ
ไป ก็เรียกบอกนักบอลที่หล่อที่สุดในทีม
คือเนื่องจาก
เอาเอาเอาที่สายตาจากประชาชน
ผมดูเวลาเพราะว่าไม่ผมดูเวลาเพราะว่านักฟุตบอลทีมนี้เนี่ยมากเหลือเกินเพราะฉะนั้นเชิญตัวจริงออกมานี่ก็ตัวจริงนะครับ
ฮะ อ่าเอาเอาที่หล่อกว่าคุณหอยนิดเดียวออกมาแล้วกัน
นิดนิดเดียวนะนิดเดียว
น้อยกว่า
น้อยกว่าคุณหอยอ่ะ
น้อยกว่า
นิดเดียวนะ
น้อยกว่าคุณหอยนิดนึงอ่าเชิญเลยครับออกมาอีกท่านหนึ่งนะครับ
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก
สงสารศักดิ์สิทธิ์จังเลยมายืนประกบกับคุณหอยเนี่ยนะฮะ
ดูหมองไปเยอะเลยนะฮะ
ดูหมอเลย
ทีนี้เดี๋ยวจะเกิดการสับสนในหมู่ผู้ชมว่าทีมนักฟุตบอลแล้วก็ทำไมแต่งตัวอย่างนี้
ครับ
เวลาไปแข่งจริงๆจะเตะบอลเป็นหรือ แล้วก็ตั้งทีมขึ้นมาทำไมมีรายได้จากทีมหรือว่าต้องเสียเงินรายได้ของตัวเพื่อสร้างทีม
เจอทั้งทีมเลยไหมครับ
ได้ครับ
อ้าวขอเชิญนักฟุตบอลของแมงปอล้อคลื่นทั้งทีมเลยครับ
เย้
หน้าคุ้นๆกันนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เยอะจริงๆนะฮะโอ้โห
สวัสดีครับ จัดที่ไม่ถูกเลย
อะไร
ทำไมอย่างเงี้ย
ทำไมมาทางนี้
ยังยังเมา
ซ้อมซ้อมซ้อมฟุตบอลหนักมากเลยเหรอครับ
ไม่คลื่นมหาชนเยอะครับ
อ๋อ
เบียดเบียดออกมาแล้วมันต้องทรงตัวไม่ดี
ฝั่งนู้น
เป็นมุกเหมือนกันเพราะว่าเห็นเห็นจนเบื่อแล้ว
ไม่ เป็นเป็นมุกเหมือนกัน
เห็นเราเห็นเราจนเบื่อ
รักกันชอบกันอยู่แล้วนี่นะอ่า
ไม่เป็นไรหรอกครับหอยกำลังมีความรัก
ท่านผู้ชมครับนักฟุตบอลเยอะขนาดนี้เนี่ยผมว่าต้องมีเรื่องราวมากมายทีเดียวแล้วก็ทีมนี้บอกแล้วว่าเป็นทีมฟุตบอลการกุศลมีวิธีการทำงานอย่างไรหาเงินไปให้ใครต้องลงทุนลงแรงต้องเหนื่อยยากขนาดไหนแล้วแน่นอนนะครับฟุตบอลจะเตะให้ชนะคงไม่ได้ชนะเพราะความหล่อหน้าตาหล่อเหลาคุ้นๆกันอยู่นี่ต้องด้วยใจแล้วก็ด้วยการฝึกซ้อมนะครับ
แล้วก็
เป็นทีมที่พยายามนำเสนอหน้าตามากเลยนะครับ
อันนี้เป็นส่วนเกินของทีมนะครับ
คนนั้นคนนั้นที่หัวเด่งๆอันนี้เป็นโหดฮะ
นะ รถมา
ผ่าตัดสมองเล็กน้อย
แล้วก็จะเป็น รายการเจาะใจที่ตัดต่อเทปยากที่สุดตั้งแต่มีรายการนี้มา
ครับเดี๋ยวให้ตากล้องของเรากินวิตามินก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันทีเดียวทั้งทีมนี้เลยครับแมงปอล้อคลื่นครับ
แล้วดูประมาณสิบนาทีเราจะมาเวียนให้เล่นได้ทุกคนเลยนะ